สวัสดีครับช่องเสือน้อยมังกรน้อยขณะนี้ผมอยู่ที่ถนนจรัญสนิทวงศ์ที่มุ่งหน้าตรงไปทางแยกไฟฉายกำลังพาทุกท่านเดินทางไปศูนย์กลางตลาดดอกไม้ปากคลองตลาดใหม่เขตตลิ่งชันกรุงเทพมหานครครับ เดี๋ยวเรามาดูเส้นทางการเดินทางกัน อย่างไรก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องเสือน้อยมังกรน้อยด้วยนะครับเราเดินทางดูเส้นทางกันเลยครับ ข้างหน้าแยกบางขุนนนท์ครับ สถานีรถไฟฟ้าบางขุนนนท์ เราขับตรงไปเรื่อยๆไปจนถึงแยกไฟฉายเลยครับ ไปถนนพรานนกพุทธมณฑลสาย 4 ชิดซ้ายครับ แยกท่าพระตรงไปครับเราชิดซ้ายไป ไปพรานนกไปศิริราชไปพุทธมณฑลชิดซ้ายครับไปท่าพระชิดขวาลงอุโมงค์ลอดแยกไฟฉายเราชิดซ้ายไปครับ ด้านขวามือตลาดบางขุนศรี สถานีรถไฟฟ้าสถานีไฟฉายครับ เดี๋ยวเราชิดขวาข้างหน้าไปเลี้ยวขวาข้างหน้าครับชิดขวา แยกไฟฉายเลี้ยวขวาครับ เลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนพรานนกพุทธมณฑลสาย 4 มุ่งหน้าตรงยาวไปครับ ขึ้นสะพานข้ามคลองบางขุนศรีสิ้นสุดเขตบางกอกน้อยครับ ลงสะพานเข้าสู่เขตตลิ่งชันกรุงเทพมหานครครับ เข้าสู่เขตตลิ่งชัน มุ่งหน้าตรงไปครับ ไปถนนราชพฤกษ์ถนนเพชรเกษมเลี้ยวซ้ายข้างหน้าถนนกาญจนาภิเษกถนนบรมราชชนนีตรงไปเราขับตรงไปครับ ข้างหน้าด้านซ้ายมือเป็นศูนย์กลางตลาดดอกไม้ครับปากคลองตลาดใหม่เดี๋ยวเราชิดซ้ายเลี้ยวซ้ายเข้าข้างหน้าครับ เลี้ยวซ้ายครับ เลี้ยวซ้ายเข้าไปเลยครับ ศูนย์กลางตลาดดอกไม้ปากคลองตลาดใหม่ ขณะนี้ผมพาทุกท่านเดินทางมาถึงศูนย์กลางตลาดดอกไม้ปากคลองตลาดใหม่ เขตตลิ่งชันกรุงเทพมหานครเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องเสือน้อยมังกรน้อย ขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองโชคดีมีชัย แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ